คลิปนี้นะครับเรามาดูเครื่องตัดสติกเกอร์กัน ตัวนี้ถูกๆเลยนะครับ ปกติเครื่องตัดสติกเกอร์เนี่ย30,000 กว่าบาท ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเครื่องตัดสติกเกอร์ main ๆนะครับ แต่ว่าไดคัทได้ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ไดคัทเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับว่าตัวเครื่องเป็นยังไง เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีรีวิวเลย มีแค่รีวิวของทางร้านที่เป็นเหมือนแบบโชว์โชว์โชว์แล้วก็ไม่พูดอะไรนะครับ ลิงก์ที่สั่งซื้อนะครับผมลงไว้ข้างล่างแล้วนะครับ ตัวนี้ผมซื้อผ่าน Shopee ราคาเต็มนะครับมัน 9,000 กว่าบาท แล้วก็รวมขาตั้งมันจะอยู่ที่ 11,000 แต่ว่า ผมกดโค้ดลดไป 1,600 นะครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์โค้ดไว้ให้ด้วยนะครับว่าให้เก็บกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีตอนไหนนะครับ เพราะว่า มันจะมาแบบเดือนละ2รอบอะไรเงี้ย เราต้องกดเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ เรามาแกะดูกัน อันนี้มาส่งแล้วนะครับ เนี่ยมาเป็น กล่องแบบนี้เลย ห่อพลาสติกมา เดี๋ยวเราแกะดูกันก่อน เก็บกล่องไว้ก่อนนะครับ เผื่อเคลมเผื่ออะไรอย่างนี้ มันมีประกัน 1 ปีอยู่แล้ว แต่ว่า ถ้าเป็นแบบเสียตั้งแต่แรกเนี่ย กดคืนจาก Shopee มันเร็ว Soft Image Group Sticker Cutter with Stand มีขาตั้งนะครับ ไซส์ 720 ซึ่งจริงๆมีไซส์1 เมตรกว่าด้วยนะครับ ของผมมา main ผมไม่ได้ใช้สติกเกอร์ม้วน ไม่ได้ทำรถ หรือว่าไม่ได้ทำอาคาร เคยใช้ไซส์ A3 แล้ว บางทีแบบเราต้องเอาสติกเกอร์มาต่อกันเยอะไปหน่อย ก็เลยเปลี่ยนเป็นไซส์นี้ แล้วก็ผมซื้อสติกเกอร์จาก พวก B2S ร้านเครื่องเขียนนะครับ ที่มันจะเป็นสติกเกอร์แผ่นละ 30 บาท 40 บาท ที่จะเป็นสติกเกอร์ PVC ส่วนใหญ่จะใช้สติกเกอร์แบบนั้น เพราะว่ามันถูกกว่า คือซื้อเป็นม้วนมันถูกกว่าจริงครับ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้เยอะ ข้างในก็จะมีกล่องตัวนี้มาให้ตัวหนึ่ง ก็มีสาย power นะครับ ใบมีดมีมา 3 อัน 1 2 3 สาย USB พอร์ต Serial นะครับ แล้วก็ thumb drive ตัวหนึ่งน่าจะเป็นซอฟต์แวร์นะครับ น็อตประกอบขาตั้ง อันนี้เขาบอกว่าจะเป็นโปรแกรมตัดนะ SignMaster นะครับ เราจะใช้ตัวนี้กันเป็นหลักอยู่แล้วเนี่ย ตัวนี้เป็น driver ในตัวด้วยนะครับ คู่มือ แล้วก็วิธีการประกอบ stand นะครับ อันนี้ตัวเครื่องนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเขา test ตัวเครื่องก่อนส่ง เดี๋ยวเราประกอบขาตั้งก่อน มีน็อตมาให้ทั้งหมด 8 ตัวนะครับ แล้วก็ประแจขันตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราลองมาวาง โลของสติกเกอร์ม้วนกัน นี่ โอเค มันจะลื่นๆนะครับ ก็คือถ้าใครซื้อสติกเกอร์ม้วนเนี่ย นะครับซื้อเฉพาะสีขาว สีดำสี main สีแดง อะไรแบบนี้ที่เขาใช้กันเยอะๆนะครับส่วนสีอื่นๆเนี่ยซื้อเป็นแผ่นเอาก็พอ ครับหรือไม่ก็ไปขอตัดเมตรเอา ขาตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาเครื่องมาวาง ตัวเครื่องนะครับวางเฉยๆเลยมันจะมีขาตั้งอย่างนี้อยู่ แล้วก็มีรูให้เสียบนะครับ เนี่ย แค่นี้เลยไม่ได้ล็อกไม่ได้มีการล็อกอะไร ก็จะได้ ตัวนี้เครื่องตัดสติกเกอร์เป็น พอตเตอร์ เนี่ยครับก็คือล็อกกิ้งเลื่อนได้ง่าย ข้างหลังจะมีตัวจับกระดาษก็คือเลื่อนมาจับ สติกเกอร์แล้วก็กดล็อกพอกดล็อกปุ๊บด้านหน้าก็จะหนีบ เนี่ยลูกกิ้งก็จะหนีบกัน อันนี้ชื่อรุ่นนะครับ KH720 ตัวนี้นะ ก็มีปลั๊กแบบมีสายกาวนะครับ USB แนะนำว่าเสียบหลังคอมนะครับอย่าเสียบด้านหน้าเลยมันหลุดง่าย USB เสียบด้านนู้น นี่ USB Power เสียบด้านนี้ มาคนละด้านกันนะครับ อันนี้ใน thumb drive นะครับก็จะมีวิธีการติดตั้ง ตัว วิธีการประกอบ stand 1 2 3 4 ก็คือเป็นแต่ละรุ่นนะครับวิธีการประกอบใบมีดเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วก็รุ่น การตัดนะครับ เนี่ยเราก็คู่มือโปรแกรมนะครับแล้วก็วิธีการลงโปรแกรม อันนี้ใน thumb drive ที่เขาให้มาซอฟต์แวร์เขามีมาใน thumb drive นะแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็น serial number เดี๋ยวแกะดูเลย เขามีแบบกันแกะมานะครับเปิดออกมาเป็น magnet แบบนี้นะครับแล้วก็มี serial number อยู่ด้านหลังนะ เป็น magnet ไว้ดูดกับตัวเครื่องทิ้งไว้จะได้ไม่หายแต่ว่า serial number เขาพิมพ์ไว้ด้านหลังนะครับเท่านี้เลย เหมือนแบบที่ติดตู้เย็นระวังหายเท่านั้นนี่ตอนลงซอฟต์แวร์ก็ KH720 เราก็กด next คราวนี้เรามาเปิดเครื่องกันนะครับก็ผมกดเปิดนะ จะเห็นหน้าจอติดแบบนี้นะครับที่หน้าจอนะครับจะมี2บรรทัด ที่เป็น main นะคือ speed กับ force นะครับ force เป็นแรงกด speed เป็นความเร็วนะ ผมใช้ค่ามาตรฐานนะครับไม่ได้ปรับอะไรปุ่มที่เราใช้จริงๆมีแค่ reset กับ option นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับขึ้นกับลง ขึ้นกับลง ที่ผมใช้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูส่วนอื่นๆไม่ได้ใช้นะครับสำหรับงานตัด ที่ผมใช้เลยนะ ก็คือหน้าจอมีแค่นี้นะครับพอเรากด Option นะครับตรงนี้ เราจะเลื่อนหัวพิมพ์ได้ อย่างเงี้ยเลื่อนไปเลื่อนมาได้ เราก็โลสติกเกอร์ขึ้นลงได้นะครับเนี่ย จะได้ยินเสียงนะ แล้วตรงนี้จะมีปุ่ม reset นะครับ เวลาหัวพิมพ์มาสุดท้ายสุดเนี่ย มันจะกดปุ่ม reset เพื่อเป็นการรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของเขา ครับ จะมีจุดแดงๆอยู่ตรงนี้ ครับพร้อมเนี่ยมาปุ๊บมันจะกดปุ่มไว้ นะครับ แล้วก็ก่อนพิมพ์ผมจะกด reset ทุกครั้งนะครับเนี่ย พอกด reset หัวพิมพ์จะกดครั้งหนึ่งเหมือนกดตัดลงมา แล้วก็ปล่อยนะครับแบบนี้ เครื่องจะ reset ทุกอย่างให้เป็นเหมือนพร้อมที่จะทำงานครั้งต่อไป ตัวจับนะครับที่เขาบอกเนี่ย นะครับเนี่ยที่ตัวจับสติกเกอร์ที่โยกปุ่มข้างหลังนะนี่นะ ตอนที่เขายกแล้วเลื่อนนะครับเขาบอกว่าให้ลงตรงที่เป็น เหล็กตัวนี้นะ ระวังไปลงตรงนี้ นะลงตรงรอยต่อระหว่าง เหล็กชุดที่1กับชุดที่2ตัวนี้ นะครับก็คือถ้าจะลงก็ลงนี้เลย หรือไม่ก็อยู่ในอันนี้แล้วแต่ขนาดสติกเกอร์ที่เรามาตัดนะครับ เนี่ยมีทั้งหมด3อัน โยกมา เราก็กดลง ตอนใส่สติกเกอร์ก็ต้องยกก่อน หน้ากว้างตัวนี้นะครับตัวที่จะรับตัวแผ่นสติกเกอร์ได้นะอันนี้ผมลองตัดไปประมาณหลายครั้งแล้วนะครับผมก็เลยโอเคศึกษาแล้วก็ลองมาทำดูนะครับก็คือจะตัดได้ตั้งแต่จุดเลเซอร์ ยันถึงขอบนะครับ อยู่ที่60ประมาณ63เซน ก็คือใส่หน้ากว้างสุดได้ที่63เซนจริงๆสติกเกอร์ใส่ได้เต็มเฟรมนะครับใส่ได้สุดเครื่องเลย เนี่ยถึง72เลยตามที่เขาบอกแต่ว่า เนี่ยประมาณก่อนถึงเลเซอร์ครับประมาณ7เซนแรกอ่ะ มันจะไม่ตัด เพราะว่า ไอ้ตัวนี้มันชนแล้วนะครับแล้วหัวพิมพ์มันอยู่ตรงนี้คือบริเวณตรงนี้มันตัดไม่ได้ แต่ว่าฝั่งนี้ตัดได้ถึงขอบเลย แล้วก็สติกเกอร์ที่เราใช้นะครับที่ผมจะใช้บ่อยๆเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าผมซื้อพวก B2S นะครับ คือเป็นสติกเกอร์ PVC เนี่ย กันน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็คือเราเลือกสีได้เราไม่ต้องซื้อม้วนแต่ถ้าจะซื้อม้วนก็จะถูกกว่านะครับ อันนี้เป็นของอะไรนะเนี่ย Photo Paper มีของโกดักก็มีครับ อันนี้ซื้อของโกดัก นะความหนาไม่เท่ากันนะครับความเหนียวก็ไม่เท่ากัน ราคาก็ไม่เท่ากันอันนี้50 บาทอันนี้30 บาท แล้วแต่เลือกกันนะครับมันหาซื้อง่ายครับแล้วเราเปลี่ยนสีได้เรื่อยๆแล้วแต่ตามใจเราเนี่ยแผ่นหนึ่งเนี่ยเราถ้าใส่ฝั่งเนี้ย ใส่ได้นะครับ กว้างสุดแต่ว่าอย่างที่ผมบอก7เซนแรกหายไป แต่ถ้าใส่ฝั่งนี้ก็จะแทบจะตัดได้ทั้งแผ่น ตั้งแต่แบบชิดหัวยันเกือบหล่นเลยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะตัดตัวอักษรนะครับแล้วคราวนี้เรามาดูการใส่หัวตัดกันก่อนนะครับ ใน กล่องอาจจะมีหัวตัดมาให้3อันนะโอเคผมหยิบมาแล้วนี่ผมใส่ไปแล้วนะจะใส่ให้ดูอีกทีนะครับแล้วก็มีฟิลมาให้1อัน หกเหลี่ยมมาให้1อันนะครับไม่ได้ใช้แล้วก็ ตัววาดรูปนะครับกรณีว่าเราต้องการเอาไปวาดรูปเราก็จะใช้หัวตัวนี้แทน ก็จะเป็นไส้ปากกาธรรมดาอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมหมุนเอาออกให้ดู ก็คือไม่ต้องกลัวหมดมันคือไส้ปากกาธรรมดา แล้วก็คือมาใส่ กรณีเราต้องการให้เอาเครื่องมาวาดรูปนะครับเหมือนพอตเตอร์สมัยก่อน ก็คือใส่แทนหัวตัดเข้าไปจะเป็นหัววาด นะครับถ้าผมพูดคำว่าหัวเครื่องพิมพ์ก็คือมันคือเครื่องตัดนะครับเพราะว่าผมติดคำว่าเครื่องพิมพ์มาตั้งแต่เครื่องเก่าแล้ว อันนี้หัวที่เป็นปากกา นะ แล้วคราวนี้ก็อันนี้เปิดขึ้นมานะครับเนี่ยเปิดขึ้นมาหยิบมาหัวหนึ่ง มันจะมี สีแดงครอบอยู่นะครับก็คือดึงสีแดงออกก็จะเป็นเข็มเนี่ยเป็นหัวตัด สีแดงครอบโปรเทคไว้เหมือนกันทั้งหมด3หัวนะครับไม่ได้มีอะไรไม่เหมือนกัน แล้วก็ตอนใส่หัวตัดนะครับก็คือตัวนี้มันจะมีสีทองตรงนี้นะฮะเราก็หมุน หมุนนะครับหมุนง้างออกมาแล้วก็คือตัวนี้มันก็จะดึงได้ นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมไป background ขาวๆก่อนวิธีใส่หัวตัดนะครับก็คือเราเอาตัวด้านที่เป็นใบมีดอยู่ข้างนอกนะเราก็เอาด้านที่มันไม่ใช่ใบมีดนะครับมันจะเป็นแหลมๆเหมือนกันแต่มันไม่ใช่ใบมีดใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็กด ตูดตัวนี้นะครับหงายหน้าแล้วมันก็จะรับใบมีดแค่นี้เลยนะครับถ้าเวลาเอาออกก็กดแล้วก็เอามือหยิบ อย่างเงี้ยดึงออกได้เลย นะครับเนี่ยใส่กดข้างหลังก่อนนะพอกดแล้วกลไกมันก็ง้างนะครับพอใส่แล้วก็ดึงกลับเข้าไปคราวนี้มันจะไม่หล่นแล้ว นะครับเนี่ยมันจะไม่หล่นมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเวลาเครื่องตัดมันก็จะจับตัวนี้กดลง นะครับแล้วก็วาดรูปตามที่เราต้องการแต่คราวนี้ถามว่าถ้าตั้งใบเท่าไหร่ เดี๋ยวผมตั้งให้ดูนะครับเขาให้ตั้งเท่านี้ ก็คือเราสามารถหมุนจนกว่าใบจะโผล่ได้เลยเห็นไหมฮะใบโผล่แต่ถ้าใบโผล่เนี่ยสติกเกอร์ขาดกระจุยแน่นอน นะครับให้ตั้ง ระยะ ใบโผล่นะครับเอาแค่สะกิดมือถอยมันไปเรื่อยๆ ถอยมันไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยถ้ามองอาจจะเห็นยากนิดนึงนะครับมันจะต้องโผล่มาประมาณแบบครึ่งมิลนะครับนิดเดียวให้รู้สึกสะกิดมือเท่ากับ สติกเกอร์นะครับ ไม่ยาวออกมามาก พอได้ระยะแล้วนะครับก็หมุนแหวนทองตัวนี้ล็อก นะครับเนี่ยหมุนแหวนทองตัวนี้ล็อก เนี่ยเราจะได้ความรู้สึกคือไม่ต้องกลัวบาดนะครับมันไม่ได้คมขนาดนั้นแต่แค่พอจับไปแล้วแบบสะกิดนิ้วอ่ะ นะครับเนี่ยมันจะสะกิดนิ้ว แล้วก็ตอนลองตัด test นะครับ test แค่นิดเดียวก่อนดูว่ามันได้หรือเปล่า เพราะว่าสติกเกอร์แต่ละตัวมันหนาไม่เท่ากัน ถ้ามันหนามากเราก็ต้องเปิดใบมาก แต่สติกเกอร์เท่าที่ผมตัดอ่ะ ผมตั้งแค่สะกิดนิ้วนะครับ เนี่ยสะกิดนิ้วก็คือใช้ได้หมดทุกรุ่นเลย เอ้ย ใช้ได้หมดทุกสติกเกอร์เลย เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ลอง background ให้มันขาวเฉยๆ นะครับ แล้วก็เอาตัวเนี้ยคว่ำลงไป นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีล็อกของมันอยู่แล้วนะครับ เสียบลงไป แล้วก็หมุนล็อกตัวนี้แหวนทองตัวเนี้ย สกรูทองนะครับ ล็อกให้แน่นเอาแค่ตึงมือพอนะครับ เดี๋ยวแตก ไม่ต้องทำอะไร คราวนี้เราตอนใส่กระดาษนะครับ ก็เนี่ยสติกเกอร์นะ ก็คือใส่เข้าไปข้างใน เนี่ยครับ จะใส่จากข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้ แล้วก็คือตั้งระยะถามว่าระยะแค่ไหนก็คือ ตรงนี้มันจะมีเลเซอร์สีแดงฉายอยู่นะครับ เห็นไหมฮะที่เป็นสีแดง แต่ถ้ามองดีๆมันจะเป็นจุด เราก็ ปรับตัวสติกเกอร์นะครับ ให้หัวมุมเนี่ยอยู่ตรงสีแดง แต่เผื่อเข้ามาหน่อยก็ดีนะครับ เผื่อมานิดนึง เราก็ปรับ แล้วก็ให้ด้านหน้าขนานกับ ที่เราต้องการก็คือ เราจะใช้พื้นที่สติกเกอร์ได้สมส่วนได้สมแบบ ครบที่สุดนะครับ เราจะใส่ตรงไหนก็ได้ แต่ว่ามันจะเริ่มตัดตั้งแต่ laser mark นะครับ ผมก็ให้ laser mark อยู่ตรงหัวมุม เราก็ค่อยล็อกนะครับ เนี่ยพอโยกปั๊บลูกกลิ้งมันก็ลงมากด สติกเกอร์ กดหนักนะครับ กดทีสติกเกอร์บุบเลย เป็นรอยแบบเวลากลิ้งไปกลิ้งมาก็จะเป็นรอย แต่ว่าไม่เป็นไรไม่มีผล ให้มุมกระดาษ กับเลเซอร์ อยู่ใกล้กัน แล้วพอ เราโยกตัวลูกกลิ้งลงนะครับ เนี่ย มันจะยกอยู่นิดนึง แล้วพอเรากดปุ๊บ มันก็จะกดกระดาษลง เท่านี้นี่คือพร้อมตัดแล้วนะครับ ที่เหลืออยู่ในโปรแกรม เดี๋ยวเรามาลองตัดกัน คราวนี้เรา test กับสติกเกอร์เล็กๆก่อนนะครับ อันนี้ผม test ให้ดูว่าถ้าปรับหัวหนักไปนะครับ ผมจะ test กับแผ่นเล็กทุกครั้งนะ เอามาตัดพวกแบบป้ายติดที่บ้าน ติดตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ก่อนนะ อย่างเงี้ย ทุกครั้งที่เราใส่หัวนะครับ ไม่ใช่ทุกครั้งที่ตัดนะ อันเนี้ยคือ หัวลึกไป หมายถึงว่าออกมาเยอะไปนะครับ เราก็เปลี่ยนนะ ตอนนี้นี่ ได้แล้ว เป็นอย่างนี้ คราวนี้มาดูใน SignMaster บ้างนะครับ ก็คือเรา new กระดาษนะ พอ new ปั๊บนะครับ ก็คือตั้งค่า ของกระดาษให้ตรงกับสติกเกอร์นะ อันนี้คือเราซื้อสติกเกอร์นะครับ หน้ากว้าง 53 เซน แล้วก็ ยาว 70 เซนนะครับ ก็คือ 700 มิลลิเมตรกับ 530 มิลลิเมตรนะครับ ตั้งกระดาษให้ตรง เราจะได้ตัดได้เต็มพื้นที่นะ แล้วก็จะพิมพ์อะไรก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ข้อความของที่จะทำงานของนิติบุคคลก่อน แบบนี้นะครับ เราก็พิมพ์ไปนะครับ เราก็เลือกฟอนต์เอานะ นี่นะครับก็คือกดตัว A ตัวนี้แล้วก็มาจิ้มนะครับเราก็พิมพ์ไปได้เลยอย่างนี้ นะครับแล้วก็เสร็จแล้วเราก็มาเลือกฟอนต์นะนี่ฟอนต์ อันนี้เป็น prompt back นะครับเดี๋ยวจัดสระหน่อย ไม่มีอะไรครับจัดเหมือนโปรแกรมทั่วไป ถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนฟอนต์นะครับข้างๆเนี่ยอันนี้เป็นพิมพ์นะครับแล้วนี้ตัด โปรแกรมมันจะแบบพิมพ์โลโก้แล้วก็พร้อมไดคัทได้เราจะกดแค่ตัดนะครับโอเคอันนี้จัด art เสร็จแล้วนะครับก็มันจะเป็น outline แบบนี้นะแล้วหลังจากนั้นนะครับเรากดปุ่ม area test ครั้งหนึ่งก่อน ให้เครื่องดูว่าตัดไปถึงไหนแล้วก็กว้างถึงไหนนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะเดี๋ยวกดตัวนี้นะครับพอกดปั๊บมันจะขึ้นมาให้กด yes นะครับเดี๋ยวไปถ่ายที่เครื่องก่อนนะครับพอผมกด yes นะครับ เนี่ยมันจะบอกว่าตัดถึงตรงนี้นะถ้า test โอเคแล้วเราก็กดปุ่ม cut now ตัวนี้พอกดปั๊บก็จะมีมาให้กด yes อีกทีหนึ่ง นะครับถ้าเรา yes ปั๊บ หัวพิมพ์ก็จะตัดทันทีนะครับ นะครับพอตัดเสร็จแล้วก็หัวพิมพ์ก็จะมาเก็บตรงนี้นะ แล้วเราสามารถปลดสติกเกอร์ได้2แบบนะครับ แบบแรกก็คือโยกแล้วก็ดึงออกเลย อย่างที่2ก็คือกด Option ตรงนี้นะครับ กด Option เราก็กดโลมันออกมาเลยนะครับอย่างเงี้ย ร่วงลงมาเลยแบบนี้นะ แต่พอกด Option เสร็จแล้วให้กด Reset ครั้งหนึ่งแล้วมันจะขึ้นคำว่า Welcome นะครับ จะมองไม่เห็นนะเนี่ยนะครับ ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่ กด Reset ปุ๊บ หน้าจอขึ้น Welcome กลับมาใหม่นะครับ เหมือนกับเปิดเครื่องใหม่อีกทีหนึ่ง แล้วก็พร้อมใช้งานครั้งต่อไป อันนี้เราคุยกันแค่โหมด ตัดสติกเกอร์อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าไดคัทผมไม่ได้ใช้ แต่ว่าเขาบอกว่าใช้ได้ ถ้าใครซื้อมาก็ศึกษาต่อ เพราะว่าเขามี laser mark อยู่แล้วนะครับ พอลงมานะครับ เราก็ตัด แนะนำให้ตัดแยกชิ้นก่อนนะครับ แต่ว่าเพราะเพื่อที่จะลอกง่ายนะเดี๋ยวผมตัดครึ่งแผ่น ที่ต้องการตัดครึ่งแผ่นเพราะว่าเดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ไว้ใช้อีกนะครับ ถ้าซื้อเป็นม้วนก็ไม่ค่อยมีปัญหานี้ อันนี้เราเสียดาย นะครับเราก็ตัดครึ่งที่ยังใช้ได้อยู่ เก็บไว้ นี่นะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อน ไม่ได้ใช้แล้วคราวนี้เราก็มาลอกกัน ต้องลอกมือนะครับ แล้วก็ถ้าเอาง่ายก็คือตัดเป็นส่วนก่อน แต่ว่าถ้าใคร ไหวก็ลอกไปเลย เพราะว่ายกแล้วยกเลยนะครับ เนี่ย ยกขึ้นมา แล้วเราก็ดูว่าตัวไหนเอาไว้บ้างนะครับ ตัวไม่เอาก็ทิ้ง เพราะว่าบางทีมันจะมีพวกสระ ภาษาไทยมันจะลำบากตรงสระนะครับ ก็ยกขึ้นมา เราต้องจำว่าเราตัดอะไรไปนะครับ แต่ไม่ยากเพราะว่ามันก็คมอย่างเงี้ย เนี่ยคำว่าบ้านไม้โทมันหลุดออกมานะครับ ก็ต้องกดมันลงไปก่อน บางทีก็ พอลงมาแล้วมันเบี้ยวนิดนึงก็ต้องจัดหน่อย จัดหน่อยนึง ใจเย็นๆเวลาลอกอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาครับ อันนี้ผมถ่ายไปด้วย ก็เลย กลัวมันยาว ก็เลยแบบใจร้อนไปนิดนึงเนี่ย ค่อยๆลอก โอเค นะฮะ แค่นี้แล้วก็ เนี่ยเรามาตรวจสระมันจะบางที เนี่ยไม้เอกเมื่อที่ผมหลุดเมื่อกี้นะครับก็จัดใหม่จัดให้มันตรงมันจะมีรอยอยู่ที่กระดาษอยู่แล้ว เนี่ยจัดให้มันตรงเมื่อกี้ผมเห็น2ตัว กับสระอุ ที่เหลือตรงหมดนะครับไม่ได้หลุดอะไร สระอุมันเบี้ยวนิดนึง นะครับแล้วก็ พวกเจาะช่อง นะครับอันนี้ก็ มันอยู่ในช่องอยู่แล้ว บางคนคิดว่าเครื่องจะลอกให้ออโต้ไม่มีนะครับ ลอกมือกันทั้งนั้นนะครับตัวนี้ ถ้าออโต้ก็คือต้องพิมพ์และไดคัตเอา อันนี้เป็นตัวแบบแปะนูนนะ ไม่ได้พิมพ์ เหมาะกับงานติดอย่างเงี้ยครับติดป้ายติดกระจก ต่อไปก็เอาเทปยกนะครับนี่เทปยกนะ มันไม่เหนียวมากครับ แปะไป ข้อดีของที่มันเป็นเทปใสเนี่ย เวลาเรา ไปเล็งแปะที่ต่างๆมันแม่นกว่าตัวเทปกาวย่นเพราะว่ากาวย่นมองไม่ค่อยเห็น เวลาแปะไม่ต้องประหยัดนะครับ แปะมันให้ครบทุกตัวนะเนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อกี้ผมแปะระเบี้ยว แปะทับไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราประหยัด มัวแต่เขียมเทปตัวนี้นะ พอถึงเวลายกจริงอะตรงเนี้ย แอนไปแอนมา เดี๋ยวบางทีอะผมจะเจอตอนเทปหมด แล้วแบบว่าเอ้ย พอเทปใกล้หมด แปะได้แค่ครึ่งเดียวอะครึ่งหนึ่งอีกข้างบนแบบพับไปพับมา
ต่อไปมาแปะที่แป้นบาสนะครับ ตัวนี้มันเช็ดไม่ออกนะมันเลอะคราบปูนนะครับไม่เป็นไรแปะทับไปเลยอันนี้ผมสปีดภาพให้ดูแบบเร็วๆนะครับจริงๆร้อนมากตอนนี้เราก็ลอกเทปใสออกนะครับ ลอกเทปใสออกถ้าบางตัวมันหลุดตามก็กดมันหน่อยนะครับเสร็จแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ